ฟิกเกียร์สุดเท่ครับวันนี้ได้เก้งไปหนึ่งรอบ เขายิ้มแบบสแยแย่ แล้วก็หัวเราะเกาหัว ชูนิ้วโป้งมาหนึ่งนิ้ว แล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปดูที่ YouTube นะครับ <laughs> สุดยอดครับ คันนี้คันครับ ถ่ายบ้างดิ เจอได้ดิ เจอได้ดิ
นี่ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายเยอะ ดูครับ จ้าจอดเฮ้ยรถมาเจ๊ เฮ้ยรถมา รถเยอะเข้ามาเลย คันนี้ครับ
คันนี้นะครับเบนชี่
โยนทิ้ง
จะโยนทิ้งน้ำแล้วนะครับเบนชี่คันนี้
อันนี้ครับ
ประกอบเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 300,000 นะครับคันนี้
ไม่เล่นไป
มีตังค์อย่างเดียวไม่พอครับต้องโง่ด้วยนะครับคันนี้
นี่ไม่ลงแล้วยูทูบ
อยาก <laughs> อยากเห็นหน้าเจ้าของเขาไหม
เดี๋ยวไปลง YouTube ให้ครับ สนป่ะ
สน
เดี๋ยวไปดูได้ YouTube เจลังกา
เฮ้ยบ้า
เจอัมพวา
เจมพวาครับกับฟิตเกียร์คู่ใจหนูแดงนะครับ
เฮ้ยหนูแดงครับ
แล้วเจอกันใน YouTube
นี
โอ่เค
จบการบันทึก